ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สิบ สิงหาคม เอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เลือกมาคุยกันเป็นบอลโปรตุเกสซูเปอร์คัพนะก็เป็นแชมป์ลีกของโปรตุเกสเจอกับแชมป์บอลถ้วยของโปรตุเกสปีนี้เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างเบนฟิก้ากับปอร์โต้นะเมื่อคืนทางเบนฟิก้าต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกลองไปทางปอร์โต้ก็เป็นทางเบนฟิก้านะเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะยิงครึ่งหลังทั้งสองลูกเลยก็เสียไปนะสำหรับเมื่อคืนนะปอร์โต้ก็แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์เบนฟิก้าก็ได้แชมป์ไปนะก็เสียสองวันติดเลยนะเอาไม่เป็นไรมาแก้ตัววันนี้นะวันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเนาะวันนี้เลือกคู่นี้เป็นคู่ระหว่างเชอริฟเจอกับบาเต้โบริชอฟนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเชอริฟนะสนามโบยาชาสปอร์ติยาน่านะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คู่นี้ก็เป็นทีมที่ตกรอบมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่แล้วมาทั้งคู่นะเชอริฟนี่ก็แพ้ทางมัคคาบี้ไฮฟามาส่วนบาเต้แพ้อาริสลิตมันซอนนะก็ทีมที่ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะบาเต้นี่ปกตินี่จะเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มได้เรื่อยๆนะสำหรับบาเต้กับเชอริฟนะแต่ว่าฤดูกาลนี้ตกมาทั้งคู่เลยก็ต้องมาเล่นกันที่ยูโรปาลีกนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเชอริฟก่อนนะเชอริฟนี่อยู่ประเทศมอนโดวานะส่วนทางบาเต้นี่อยู่ทางลีกของเบลารุสเนาะก็เป็นทีมเล็กๆทางยุโรปตะวันออกทั้งคู่เนาะวันนี้อุณหภูมิที่มอนโดวา ยี่สิบสอง องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะก็ถือว่าอากาศโอเคเลยมาดูกันที่ head to head ของคู่นี้กันก่อน head to head ของคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะเท่าที่ Forbet เก็บมานู่นเลยนะปี สองพันสิบ เป็นบาเต้ชนะได้ทั้งสองแมตช์เลยนะเจอกันสองครั้งบาเต้เล่นเย่าเยือนนี่ชนะได้ทั้งคู่นะเล่นในบ้านชนะไป สามหนึ่ง ไปเยือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่าสถิติดีกว่านะเวลาเจอกันแต่ว่ามันนานแล้วเนาะปี สองพันสิบ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ สิบสาม ปีที่แล้วนะก็เจอกันในยูฟ่ายูโรปาลีกนะสถิติเป็นบาเต้ดีกว่านะชนะทั้งสองนัดเลยมาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดกันหน่อยหกแมตช์หลังสุดนี้ทางเชอริฟชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะแพ้สองก็มีแพ้ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกทั้งสองนัดนะเวลาไปเยือนนะไม่ดีนะรอบแรกนะไปเยือนฟารุนคอนสแตนตาก็แพ้นะรอบที่แล้วนี่ตกรอบเลยก็คือแพ้มัคคาบี้ไฮฟามาสองประตูต่อหนึ่งนะแต่เล่นในบ้านนี่เบียดเบียดเอาชนะได้นะชนะทาง มาคาบี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะฟารุน หนึ่งศูนย์ นะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าเวลาไปเยือนทางมาคาบี้โดนไป สองหนึ่ง ก็โดนผลต่างประตูได้เสียก็ตกรอบไปนะสำหรับเชอริฟเนาะแล้วก็เล่นในบ้านนัดล่าสุดก็บุกไปชนะอะไรเนี่ยโปโตคัพเอสนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ยิงไม่ค่อยเยอะนะสำหรับเชอริฟนะส่วนทางบาเต้บริชอฟหกแมตช์หลังสุดนี่เหมือนกันเลยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะทางบาเต้นี่แพ้สองนัดหลังสุดก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะแพ้อลิสลิทมันซอนนะก็โอ้โหโดนหนักเลยนะ เล่นในบ้าน โดนไป ห้าสาม นะไปเยือนนี่โดนไป หกสอง สองนัดโดนไป สิบเอ็ด ลูกนะแต่ก็แลกกันนะ ห้าสาม หกสอง นี่ยิงนัดละแปดลูกก็ถือว่าเกมรุกเกมรับเล่นได้สนุกเลยสำหรับบาเต้นะเกมรุกนี่ก็ยิงได้นัดละสองนัดละสามนะแต่เกมรับนี่โดนเยอะไปหน่อยนะโดนนัดละหกนัดละห้าก็ตกรอบไปนะสำหรับบาเต้บริชอฟแต่ถ้าดูฟอร์มโดยรวมๆตามตัวเลขนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะหกแมตช์หลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งและก็แพ้สองมาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อยเชอริฟเวลาเล่นในบ้านก็สองนัดหลังสุดนี้ก็ดีนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองนัดก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งสองนัดเลยส่วนทางบาเต้นี่ฟอร์มล่าสุดออกไปเยือนไม่ดีนะก็แพ้อาริสลิทมาซ่อนไปหกประตูต่อสองแต่ก่อนหน้านั้นนี่ก็พอใช้ได้นะมีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วมีชนะใครเนี่ย โอ้โหสิบสามประตูต่อศูนย์นะอันนี้น่าจะเป็นบอลอุ่นเครื่องเนาะก็ ไม่ถือว่าแย่นะสำหรับบาเต้เวลาไปเยือนนะแล้วก็เชอริฟเวลาเล่นในบ้านก็พอใช้ได้เลยมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันหน่อย ทางฟอร์เบตเก็บมาไม่เท่ากันนะทางเชอริฟนี่เก็บมาหกเกมนะยิงได้สี่เสียสามนะส่วนทางบาเต้นี่ยี่สิบแปดเกมยิงได้ห้าสิบหกเสียสามสิบห้าดูตัวเลขของบาเต้เกมรุกนี่ถือว่าโอเคเลยนะเหมือนที่ดูเมื่อกี้นะต่อให้รอบที่แล้วแพ้ไปทั้งสองนัดนะแต่ก็ยิงได้นัดละสามกับนัดละสองนะเกมรุกดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาของบาเต้นะบาเต้นี่ปัญหาน่าจะอยู่ที่เกมรับนะรอบที่แล้วนี่โดนไปสิบเอ็ดประตูเลยสองแมตช์นะเกมรับไม่ค่อยดีนะสำหรับบาเต้ถ้าดูตามตัวเลขนะแต่เกมรุกนี่ถือว่าโอเคเลยส่วนทางเชอริฟนี่มันไม่ดีไม่แย่นะทางเกมรุกนี่ก็ยิงได้น้อยนะเกมรับก็เสียไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ทีมหนึ่งเกมรับไม่แย่เกมรุกไม่แย่อีกทีมหนึ่งเกมรุกดีแจ่มเลยนะส่วนเกมรับก็แย่หน่อยนะก็ถือว่าพอสูสีสูสีกันอยู่นะสำหรับลูกได้เสียเนาะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันเผื่อจะมีคนรู้จักเนาะทางเชอริฟเจ้าบ้านนะสี่ห้าหนึ่งนะโกเป็นโควาวนะกองหลังสี่ตัวเป็นซาฮูลี่โตวากาลานาก้าแล้วก็อโปโตลาคิสนะส่วนกองกลางนี่อัดห้าตัวเลยเฟอร์นันเดสเคียบูเอเดโมเตล่าแล้วก็บาโดโลนะศูนย์หน้าเป็นลูวาโนนะส่วนทางทีมเยือนบาเต้บริชอฟสี่ห้าหนึ่งเหมือนกันเลยนะ โกเป็นครูดาเวตนะกองหลังสี่ตัวเป็นนาชาเยฟ คาดาคาวิดนะ มาตินอฟ แล้วก็จิโม่นะ กองหลัง สี่ ตัว กองกลาง ห้า ตัวก็เป็นโบเชลอฟ โปเตสตอฟ กริชิโค แล้วก็โกรมิโคนะ แล้วก็คอนสเตวอยนะ โอ้โห เบลารุสอ่านยากเนาะ หน้าเป้าเป็นแอนติเลฟสกี้นะ อันนี้คือหน้าเป้านะ สี่ห้าหนึ่ง เหมือนกันทั้ง สอง ทีมนะ เบลารุสเจอกับมอนโดวาเนาะ อ่ะ ไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเชอริฟเจ้าบ้านต่ออยู่ หนึ่ง ลูกนะ สกอร์สูงต่ำอยู่ สอง ลูกครึ่ง เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนนะ ทั้งเชอริฟแล้วก็บาเต้เนี่ยก็เป็นทีมระดับไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกปีนะ แต่ว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นเองนะ แต่ว่าปีนี้ตกรอบนะ ยังไม่ถึงขั้นรอบแบ่งกลุ่มเลยนะ รอบคัดเลือกก็ตกรอบแล้ว ปีนี้มาเจอกันที่ยูโรป้านะ ก็ถือว่าเป็นทีมเกรดเดียวกันนะ มอนโดวากับเบลารุส ส่วนฟอร์ม ฟอร์มของทางบาเต้รอบที่แล้วก็โอเคแหละนะ อาจจะแพ้ยับมาแต่ว่าแพ้แบบมีสกอร์นะ ส่วนทาง เชอริฟเจ้าบ้านนี่แพ้แบบสูสีนะ ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปแพ้ สองหนึ่ง ตกรอบ เรียกว่า เชอริฟจะดูดีกว่านะในฟอร์มรอบที่แล้วนะ ชนะ หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดนะ ส่วนทางบาเต้นี่แพ้ทั้ง สอง นัด แต่ด้วยทีมเกรดเดียวกันนะ ผมว่ามันไม่ห่างกันเท่าไหร่หรอกนะ วันนี้ราคาผมว่ามันแพงไปนะสำหรับทีมเกรดเดียวกันที่มาเจอกันเนี่ย ผมว่าเต็มที่ก็ครึ่งลูกอะไรประมาณนี้เนาะ แต่วันนี้ราคาขยับไปถึง หนึ่ง ลูกเลย และเกมรุกของทางเจ้าบ้านเชอริฟก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะ วันนี้ต่อลูกหนึ่งผมมองว่ามันแพงไปนะ วันนี้ราคาเชอริฟเจ้าบ้านต่อลูกหนึ่งนะ ผมให้เลือกลองไปทางบาเต้บริชอฟ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อย ไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัว แอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ